Welcome back to my YouTube channel. The 2025 Nissan GT-R c o n t i n u e to carry the legacy of Japan's most iconic performance car, blending raw power with modern technology and refinement. This year's model brings s u b t l e yet impactful design enhancements that elevate its presence on the road. เดอะฟรอนต์ฟาสซีเอแฮตบินดีเฟรสช์ด้วยเอซิลิกอร์ครีเอลและชาร์เปอร์เลเทดแอล์มอิ่มพร้อมวิ่งโบลต์แอสแตติกและแอโรดินามิกฟรอมเดอะไซด์เดอะจีทีอาร์เมนเทนอิดมัสกูลาร์สแตนด์วิดโบล์ฟเฟนเดอร์และยี่สิบอินอลลอยวีลรับเพดอินเพอร์ฟอร์แมนทายอาราวเดอะแบ็กเดอะเซ็นเจอร์คอร์สเทลไลริเมนด้าววิดเอโมดินามิกไลทิงแพทเทิร์นและเอเนียร์เรียดิฟฟิเซอร์เอนฮานส์ดาวฟอสไวร์ลดูซิงแร็กสเต็ปอินไซด์ แอนเดอร์ and the 2025 GTR เซอร์ไพรส์วิดเอเคนบ์แดนบาลานซ์เพอร์ฟอร์แมนซ์ฟอกคิวซิมพลิซิตี้วิดลักชัวรีส์ทัชเเอทช์เดอร์แดชบอร์ดเลเยอร์รีเมนด์ดริเวอร์เซนทริกบัดเดอร์แมทเทียร์ล์แฮฟบีนอัปเกรดสิ gnificantly ซอฟท์ทัชเลเทอร์อัลกันตาร่าอินเซร์ตแอนด์คาร์บอนไฟเบอร์ทรีมเมคเพื่อแอนด์อัพสเกลย์สตอร์ตี้ฟิลเอ็นยูสิบสองจุดสามอินดิจิตอลอินสตูเมนต์คลัสเตอร์ออฟเฟอร์คัสตอมิซับเบิลเลเยอร์ วายเดอร์เซ็นเตอร์อินโฟเทนเมนต์สกรีนซับพอร์ตไวเลสแอปเปิลคาร์เพลย์แอนดรอยด์ออโต้แอนแอปเกรด both สองซิสเต็มซิทติ้งอีสซับพอร์ตีฟแอนสเปรย์เท็ดฟอร์สปิริตต์ดับไลฟ์วิงวีทีเท็ดแอนเวนติเลเต็ดออปชันอาวัยเลเบิลออนพรีเมียมทรีมโดสติลสโนว์อินเดียร์เดอะจีทีอาร์ออฟเฟอร์เออุ่นเซเบิลอะมัลออฟสเปซสำหรับเอสปอร์ตคูเป้อันเดอร์เดอะฮูดเดอะแฮนด์แอสเซมบล์สามจุดแปดลิตรเทวินเทเบิลวีหกเอนจินรีเมนเดอะฮาร์ดออฟเดอะ producing up to 600 horsepower in the NISMO variant. Power delivery is smooth and r e l e n t l e s s with a 0 to 60 m ม h ต่อชั่วโมง time of just under 3 seconds. a e r y i s e suspension setup and enhanced torque vectoring o l w h e e l drive system r e s u l t in improved grip and cornering precision, making it equally capable on winding roads and straightaway. The dual-clutch transmission c h i p lining quick and new adaptive damper offer a more composed ride without sacrificing performance. ไพรซิ่งโฟร์เดอร์สองพันยี่สิบห้า GTR สตาร์ทอะราวน์หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันดอลลาร์โฟร์เดอร์พรีเมียมโมเดลคลิมบิงทูโอเวอร์สองแสนสองหมื่นดอลลาร์โฟร์เดอร์แทร็กเรดดี้ NISMO เวอร์ชันอีสเอนสเตปไพรซ์บัดโฟร์โดสิกกิ้งเอคาแดนเบลนเอเวอรี่เดย์อุตสาบิลิตี้วิดซูเปอร์คาร์เลเวลเพอร์ฟอร์แมนน์เดอร์ GTR คอนติเนียร์ทูดิลิเวอร์แอนด์อันมาร์จเอ็กซ์เพียร์เรียน